การดำเนินการในช่วงเดือนเมษาต่อพฤษภา ซึ่งก็ส่งความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ปกครอง ตลอดจนนักเรียนนะครับว่าขณะนี้นะครับทางสพฐ.ได้ติดตามการมอนิเตอร์ข้อมูลการรับนักเรียน ของแต่ละเขตพื้นที่ก็ได้ทราบว่าจากการรายงานเบื้องต้นเนี่ย ทุกเขตพื้นที่มีความพร้อม และก็มีฐานข้อมูลในการที่จะจัดสรรโอกาสนะครับให้กับนักเรียนแต่ละคนแต่ละช่วงวัยนั้นนะครับได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ไม่มีใครที่หลุดออกจากนอกระบบว่าคือต้องการเรียนแล้วไม่มีที่เรียนไม่มีนะครับ หรือถ้าหากตกหล่น นะครับ อาจจะมีในบางโอกาสว่าเจตนาอยากเรียนโรงเรียนนี้ แต่โรงเรียนนี้อาจจะไม่อยู่ในเขตบริการไม่มีคนในเขตบริการเข้าไปเต็มแล้ว เราก็จะมีโรงเรียนรองรับที่อื่นก็ขอให้ทางผู้ปกครองนะครับ ได้กรุณาประสานไปยังเขตพื้นที่ทุกเขตทั่วประเทศ เพื่อที่จะจัดหาโอกาสให้กับน้องๆพวกเราทุกคนนะครับอันนี้ก็แต่ช่วงที่ผ่านมานะครับในส่วนสพฐ.ไม่ได้รับรายงานในเขตพื้นที่ใดมีปัญหาและอุปสรรคในการที่จะรับเด็กนักเรียน ก็ขอแจ้งให้ท่านผู้ปกครอง นักเรียนได้ทราบและนักเรียนได้ทราบโดยทั่วกันครับ